มาดูเฉลยการบ้านข้อนี้กันนะครับ โจทย์บอกว่านะต้องการนับรายการโดยไม่นับค่าที่เป็นศูนย์นะครับ ก็คือให้เขียนสูตรตรงนี้ตรง ไอ สี่ คือตำแหน่งนี้นะสีเหลืองเนี่ย แล้ว copy สูตรจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคำตอบก็คือต้องการให้มันได้แบบนี้ ความหมายคือว่าอย่างสินค้าตัวนี้มีกี่ครั้งนะก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอบห้า อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้สี่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็ได้สามอย่างเงี้ยครับ ความหมายก็คือต้องการให้นับโดยที่ไม่นับค่าที่เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ หลักการแบบนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชันประเภทนี้ไปช่วยได้เลยนะ คือว่าใช้ count if นะครับ count if ก็คือ count if ของข้อมูลช่วงนี้นะครับ count if ของข้อมูลช่วงนี้ ในเงื่อนไขที่นะครับ ไม่เท่ากับศูนย์ ในการใช้ฟังก์ชัน count if นะครับ การเขียนเงื่อนไขที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะ โดยเฉพาะเครื่องหมายไม่เท่ากับนะ นี่คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ หรือว่าเครื่องหมายน้อยกว่า หรือว่าเครื่องหมายมากกว่า หรือว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับลักษณะแบบนี้นะครับ จำเป็นจะต้องใช้เครื่องหมายคำพูดปิดหน้าปิดหลังแบบนี้เสมอนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่ออกนะ ผลลัพธ์มันจะไม่ได้ เป็นกฎนะ คือมันเป็นอารีธรรมชาติจะมองตรงนี้เป็นเทค จำเป็นจะต้องเขียนในรูปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะ เช่น เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับลักษณะแบบนี้ จำเป็นจะต้องนะครับ มีเครื่องหมายคำพูดหรือเจ้าฟันหนูเนี่ยปิดหน้าปิดหลังไว้นะครับ อ่ะวงเล็บปิดจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้ เดี๋ยวกด enter เดี๋ยวมันปิดให้เราเองนะครับ ก็แปลว่ามันเป็นการนับข้อมูลช่วงนี้โดยที่เงื่อนไขคือไม่นับรายการที่เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ไม่เท่ากับศูนย์ เงื่อนไขคือไม่นับรายการที่เป็นศูนย์นั่นเองครับ จากนั้นก็ copy ลงมา ก็แบบนี้แหละ หลักการก็ง่ายๆแบบนี้นั่นเอง ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ สูตรตรงนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ